สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเพ่นไปสิบเบ็ดมาเลยเหลียวเขามาพี่น้องเลยเห็นเห็ดปวก เดี๋ยวนี้ทั้งฝนสิตกทั้งลมพี่น้อง อุ้ยฟ้าวกันเด้อ ฟ้าวก่อน อือซองมือใดก็ซองพี่น้อง มือใดก็ซองมือนี้ก็เลยเห็น โอ้ยมือนี้ก็เลยเห็นพี่น้องเอ้ย สุกสุกมันหมาน อืมหมานแล้วพี่น้องมัน ปลาก็ได้อยู่พี่น้องปลากินเบ็ดอยู่ โอ้ยเห็นพี่ดอก ฟ้าวฟ้าว มันเคยออกพี่น้องต้องจอบเอาพรที่ติดมันจะเป็นผู้มันติดทาง เลือกเลือก จะฆ่ายังแน่ดอก น้องเอ้ย สิบ่พอเห็ดปวกมันก็เจ้าก็พออยู่เนาะ ดอกดำขาสั่นพี่น้องเห็ดนี่ อืม นี่แหละพี่น้อง หมดกระกัดพ่อหมดพี่น้อง ต้องกินเลย เอ้า อืม เก็บกองไว้พี่น้อง เสร็จดอกนี่ โอ้ย พี่น้อง หมุนเลยดอกนี่ นี่ดอกนี่หมองนี่มาเอาอยู่นี่อีก อือ โอ้ยดอก หมู่บ้านมันจูมนี่มาแรงบ่เห็นมันพี่น้อง อือ มดแดงกับมะจอ มดแดงกับกัด อีกพี่น้อง อุ๊บ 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 มดแดง มดแดงพี่น้อง โอ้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 มดแดง มดแดงพี่น้อง มีหมองนึงพี่น้องโอ้ย ดอกไงงามเลยพี่น้องงามงาม โอ้ยตะเกาหมองนี้บ่ได้สองกระตาสามกระตาพุ่นเด้อพี่น้อง ดอกมันบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง เก่านี่โอ้ย ดอกน้อยเว้ย ดอกน้อยลูกน้อยลูกพี่น้อง ใส่อีก ดอกสองดอกนึง อันนี้ออกจากหมู่บ้านนี่พ่อเหรอ พี่น้อง ยายเพ็ญยายเพ็ญหลอกเบิ่งหลอกพี่น้อง ได้ซ้ำนี่พี่น้องนี่ นี่ เป็นพ่อแกงอยู่พี่น้องนี่ โอ้ผมเป็นมือเสานี่สิเป็นซี่ ก็กลายมาอยู่พี่น้องมันยังเหลียวบ่เห็น บัดอันนี้เหลียวมาเออคือคือดอกเห็ดกระเทิงขั้นโฮมเจ้าของกระตุกรถเลยจอดเอาเลยย่างลงเบิงพี่น้อง ก็เลยพออีหลี ได้แกงพี่น้องได้แกง นี่พี่นี่เก็บสิถุงหรือเปล่า เฮ็ดจังไดบ่ได้เอากระตามา มาแตะสิด ป่าพี่น้อง วันสิบ่ได้เก็บ เห็ดปวกซะแล้วปีนี้เลยได้เก็บอีหลีพี่น้อง แต่เก่านี่หมู่บักใหญ่เด้อหม่องนี่ ปีนี้หมู่บ่ใหญ่พี่น้องมันออก หมู่บ่ใหญ่ปีนี้ หยุมบ่โลดเนาะ อืม ยายเพ็ญก็ได้เก็บเห็ดปวกน้ำเขาแล้วปีนี้มีแต่เขาเจ้าเก็บ อยู่หม่องใดน้อสันไปถามกับเจ้า เจ้าก็เก็บอยู่หันอยู่นี่ ได้พ่อบ่น้อปีนี้ได้เก็บน้ำเขาเจ้าบ่น้อสันนี่พี่น้อง เอาไปมายายเพ็ญก็ได้พ่อแล้วก็ได้เก็บอีหลีพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดปวกแล้วไปเบิ่งป่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เก็บเห็ดปวกใส่ถุงเราก็เลยสิ นี่แหละพี่น้องอยู่ในถุงได้ซ้ำนี่แหละ ได้พอได้เกียง โอ้ย ยายเพ็ญก็เลยสิมาเบิ่งปลาพี่น้องนี่เด้ ปลา ตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้อง แล้วแรงอยู่ดอก <laughs> เอาไปไปหาแต่พ่อได้กินแล้วก็ย่าละพี่น้องเขาบ่ได้หาขายเขาเจ้าก็มาถามซื้ออยู่พี่น้องมันบ่พอสิได้ขาย ก็เลยจงว่าจะกิน นี่นะพี่น้อง นี่ล่ะ โอ้แดดฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง นี่ล่ะ มองเอาพี่น้อง มันอยู่ทาง เอาพอกันคลิปหน้าเนาะจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า